สวัสดีครับ พบกันอีกครับ วันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 2563 ครับ วันนี้ก็เป็นวันอากาศดีนะฮะ ไม่ร้อนมาก มีเมฆบ้าง แดดบ้างนะฮะ ไปเก็บผลไม้ตั้งแต่เช้ากลับมาแล้ว ครึ่งวันได้มาประมาณเกือบสองถัง ก็เก็บยาก <coughs> ผลไม้ค่อนข้างใบหนาแล้วก็เหนียว ที่ตักสองอันต้องสลับ อันหนึ่งพอตักได้ถังแรกนี่มันเหนียวมาก มันเริ่มน้ำหวานของผลไม้บลูเบอร์รี่นะ มันแตกบ้างอะไรบ้าง มันก็เหนียวติด แล้วตักก็หนืดติดใบแล้วทำให้ผลไม้ก็แตกง่าย เพิ่งกลับถึงบ้านเข้าบ้านแล้วฮะ ก็ไปไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ เพราะว่านัดลูกค้าไว้มารับผลไม้ตอนบ่าย นี่รอลูกค้าอยู่ ก็เลยได้คุยกันนิดนึง ไม่เงียบหายไปว่าลุงมานพยังเก็บผลไม้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ สดชื่น อากาศดีนะครับ มาดูผลไม้ที่เก็บมานะฮะ นี่อุปกรณ์ที่ไปเก็บผลไม้เรามาถึงบ้านเราจะต้องรีบล้างเลย เทใส่แร็กเรียบร้อยแล้วก็ผึ่งลมไว้ผลไม้นะ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์ตักทั้งถังอะไรเราต้องล้างให้สะอาด ในผลไม้ที่เก็บมาวันนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีใบอ่อนเขียวๆ คือใบอ่อนที่ยอดผลไม้คือเวลาตักเนี่ย มันจะยอดจะติดมาอย่างนี้ เพราะยอดยังอ่อนนะฮะ แต่ผลไม้ก็เนี่ยสวยฮะ ผลไม้สวย นี่คือเก็บมาทั้งขยะ ก็เรียกเก็บขยะก่อน แล้วเรามานั่งทำความสะอาด นี่ติดมาเยอะนี่เห็นไหม ที่มันตักยาก ถ้าผลไม้ติดใบอย่างนี้นะ ใบอ่อนเงี้ย ตักยากฮะ เพราะมันจะรูดใบออกมาแล้วทำให้ไปติดแง่ของซี่ของที่ตัก แล้วมันจะหนีบนะ ถ้าผลไม้ต้นแก่ต้นเก่า ยอดเก่าๆจะตักง่าย บลูเบอร์รี่นะครับเนี่ย นี่ก็บลูเบอร์รี่นี่ได้ประมาณสองถัง สองลังนะฮะ ทำความสะอาดแล้วจะได้สองลัง แค่นี้ก็โอเคแล้วฮะ วันละ เก็บสบายๆเบาๆ เดี๋ยวป้านัททำความสะอาด ป้านัทมีหน้าที่ช่วยทำความสะอาด ลุงมานพก็ทำนะ ทำทั้งสองคน ทำด้วยกันนะฮะ แต่เวลาไปเก็บลุงมานพจะเก็บเพราะว่าป้านัทข้อมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยเฉพาะข้อมือขวาเจ็บ เพราะทำงานแล้วยกของหนักที่ทำงานนะฮะ ก็ข้อมือเจ็บ ลุงมานพก็ยังทำหน้าที่เก็บผลไม้จากในป่า รื้อชั้นออก ชั้นวางเครื่องมือ อุปกรณ์เครื่องมือทำงานจิปาถะ เครื่องไฟฟ้า เครื่องเลื่อย เพราะว่าเอาตู้แช่ตู้เย็น ตู้แช่แข็งซื้อเพิ่ม เพราะว่าของเก่าไม่พอ ผลไม้ต้องแช่แข็งหลายอย่าง ไว้กินเองนะฮะ ผลไม้ไว้กินเอง แล้วก็ราสเบอร์รี่ในสวนนี้เต็มเลยนี่ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับบลูเบอร์รี่ที่สั่งไว้เสร็จก็จะไปเก็บราสเบอร์รี่มาต่อมาใส่ตู้แช่ไว้ แช่แข็งมีคนซื้อเราก็ขายไปนะฮะ ได้ลิตรละ 8 ยูโร ดูดอกไม้ ราสเบอร์รี่ได้ลิตรละ 8 ก็ออกไป 20 กว่าลิตรแล้ว ยังเหลือในตู้เย็นอีกประมาณเกือบ 20 ลิตรนะฮะ ขายได้เรื่อยๆฮะ ลูกค้าก็โทรมาถาม ตอนนี้เป็นฤดูกาลที่ราสเบอร์รี่กำลังสุกเนี่ย ข่าวออก ชาวบ้านก็พอข่าวออกทีก็กระพือวิ่งหาเก็บกัน พอเก็บไม่ได้เขาก็จะมาซื้อเรา เพราะของเรามันเป็นผลไม้สวน แต่คุณภาพเป็นธรรมชาติของเรา เป็นสวนของสวน แต่เราราคาขายราคาก็เหมือนกับในป่า ในป่าจะเก็บมาลูกเล็กๆนะฮะ ลูกนิดเดียวปลายนิ้วก้อยนะฮะ ลูกปลายนิ้วก้อย แล้วก็มันอยู่ตามป่า บางคนเขาไม่ชอบ เพราะว่าไม่รู้ว่าไปมีสัตว์มีอะไรมา หรือมีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะ พอราสเบอร์รี่สวนมันจะอยู่ใกล้ๆถนนนะฮะ ใกล้ถนน ขอบๆถนน เรารกอับชื้นนะฮะ รกอับชื้น คนรู้ที่ก็จะไปเก็บที่ประจำของเขานะครับ แต่ของเราเรามีสวนแล้วก็คุณภาพก็ลูกค้าทุกคนที่ได้ไปก็พึงพอใจ แล้วก็จะพูดปากต่อปาก วันนี้ก็โทรมาอีก เดี๋ยวจะมาเอาอีก บอกสั่งบลูเบอร์รี่ด้วย แล้วก็ขอราสเบอร์รี่ด้วย เราก็แช่แข็งไว้ให้นะ ก็บอกว่าถ้าจะเอาสดก็มาเอา เราจะนัดเวลาแล้วเราก็จะเก็บสดๆ แล้วก็ส่งให้ มีหลายคนที่เขามาเอาสดๆไป เกือบ 10 ลิตร คนนู้น 2 ลิตร 3 ลิตร คนนี้ 4-5 ลิตร ก็ได้สดๆไปนะฮะ นี่คือวิถีชีวิตลุงมานพกับป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์นะฮะ ก็ผลไม้ที่ปลูกเอาไว้ ของที่ปลูกไว้กินเองก็เราก็กินเอง เก็บกินเอง แล้วก็มีทุกอย่าง ทำเพื่ออะไร ประหยัดครับ ประหยัดเพื่อความอยู่รอดชีวิตนะฮะ ไม่ใช่เพื่อหวังรวยอะไร มันไม่ได้พอรวย ก็เก็บเบอร์รี่ก็จะได้ประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนก็หมดละนะฮะ จากนั้นก็ทำงานกัน ทำมาหากิน กินมนุษย์เงินเดือนนะครับ แต่ใช้ชื่อลุงมานพกับป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ เพราะว่าเราเก็บเบอร์รี่ปลดหนี้ได้ แล้วก็เราก็มีชีวิตอยู่ได้สบายๆ ตอนนี้ไม่ต้องเร่งร้อนอะไร วันหนึ่งเก็บได้แค่ลังครึ่ง สองลังนี้เราก็หรูแล้ว ลังหนึ่งก็ได้ 45 ยูโร สองปากสองท้องนะฮะ ภาระหนี้สินไม่มี เราก็ไม่มีอะไรรับผิดชอบ ลูกๆก็โตหมดแล้ว ทำมาหากินหมดแล้ว เราสอนลูกๆว่าให้ขวนขวาย รู้จักประหยัดทำมาหากินถ้ารองอมืองอเท้ารอพ่อแม่ ส่งเสีย แล้วชีวิตนี้จะไม่มีโอกาสที่จะฟื้นตัวลืมตาอ้าปากเพราะทำอะไรไม่เป็น ขาดสนอะไรขึ้นมาก็จะเรียกหาพ่อแม่ อะไรก็พ่อแม่พ่อแม่เราก็เห็น หลายครอบครัวที่มีปัญหาที่ ส่งเสียลูกไม่พอต้องไปหลานอีกไปเหลนอีกอะไรต่างๆ มัน ดูในอันนี้คือไม่ได้จากชีวิตที่อะไรดูจากรายการ ไม่หมดหนี้อะไรแล้วก็รายการ ร้องได้ให้ล้านอะไรต่างๆรายการ เกมต่อชีวิตทางไทยรัฐทีวีอันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาให้เขานะฮะที่ยกตัวอย่างให้ฟังถ้าใครเคยดูก็จะรู้ว่า ครอบครัวแต่ละครอบครัวมีปัญหามากมายเยอะแยะจิปาถะ มีลูกมีเต้าไปส่งไปให้ปู่ย่าตายายเลี้ยงนะฮะพ่อแม่แยกทาง พ่อแม่ทิ้งไว้หายไปเลย ไม่กลับมาเลี้ยงดูลูกเต้าก็มีนะ แต่คนที่เขารับผิดชอบอยู่เขาก็มีแต่ว่ามัน เงินทองหายากทุกวันนี้นะปัญหายิ่งมาเจอโควิด -19 เข้าไปยิ่งหนัก ผมก็พูดไปยาวนะครับวันนี้ลุงมานพก็ มา ออกคลิปเพื่อไม่ให้ห่างหายไปจากกันให้สม่ำเสมอทุกๆวันอย่าง วันละคลิปมาได้คุยกันได้เห็นธรรมชาติของแต่ละวันฝนตกบ้าง แดดบ้างแล้งบ้าง พายุบ้างอะไรนะฮะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมและรับฟังกันนะครับ จากลุงมานพปานาตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ครับ สวัสดีครับ